เนี่ยแฟลชไม่ออกเลย
ที่เคยถ่ายเหรอ
เนี่ย test แฟลชไม่ออกเลยเห็นปะ
ไม่ออกไม่จริงมันออกได้ไงมันขึ้น
อะไรวะ ไม่
TTL เฉย
เสียจริงตัดหน้ากันนะจ๊ะ
เอาบางอย่างทีนะ
ไม่เกี่ยวกับปัญหาที่เวลารถติดแล้วเขารู้สึกว่าเบื่อไม่มีอะไรทำเขาอยากออก
ทำให้เด็กด้วย
จะเป็นใช้
เอาเลยลูก โทษจ้ะ ผู้ใหญ่เลยไหม อันนั้นเด็ก อันนี้ ก็น่ารักนะเรือเนี่ยมันก็โอเคแล้ว ว่าในร่มนะ อันนี้มันมีใบครอบไม่ได้
คือเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ มันจะใช้พื้นที่ แต่ถ้าเราใช้เนี่ยเราจะใช้
สถาบันนึงก็บอกไม่รู้ราคาด้วยราคายังไม่ได้คิดเลย
ตอนนี้จะทำก็จะใช้พื้นที่อย่าง
ไอ้ที่เนี่ย อะไร แต่เป็นอะไรยังไม่ทราบอ่ะนะ แต่นักวิจัยเรียนวิทยาศาสตร์เรียนอะไรพวกเนี้ย เป็นนักคณิตศาสตร์เราขาดสเต็มมาขาดหมดอ่ะ คนน้อยเพราะคนไปเรียนศิลปะศาสตร์อักษรศาสตร์ทั้งหมด วันนี้ต้องอ่านหนังสือ แล้วต้องอะไรต่อไปเรียนรู้ใช่ไหม แล้วอะไรคิดเป็นแยกแยะเป็นอะไรคือความดีความชั่ว อะไรคือดีอะไรคือถูกอะไรคือผิดไม่ใช่เขาบอกอะไรมาอ่านอะไรมาเจอเชื่อเขาหมดใช่เปล่า อย่าไปเชื่อนิยายน้ำเน่า ใช่ยัง เอามาตัด เอามาทำกลับมาแล้วมันมีราคาถูกทำไอ้นี่เอามาทำ เธอก็ต้องเป็นรูปเสื้อที่ตัดไอ้นี่มาตัวมีรูปเสื้อมีอันมีรูปวอลเปเปอร์มีรูปอาจารย์รอง โต๊ะอาหาร เข้าใจป่ะทำย่ามที่ทำได้หมดอ่ะ มันอยู่ที่สร้างรู้อย่างไรว่าเขาจะใช้อยู่อะไรวันนี้เราคิดมาเยอะแยะค่าเราเยอะไปหมดค่าเอ็มก็มีใช่ไหม เรียนแต่โตก็มี
มาถ่ายบ้าง
แต่วันนี้เราไม่ได้เราอย่างที่ว่าเอาอีกตั้งอะไรแพงไม่ได้หมดแหละ แต่คนจนลำบาก มันไม่ตีกันหมดอ่ะเรื่องนี้
มีชาเยอะกล่อง ซื้อให้มันเยอะๆ
บางคนเนี่ยไม่รู้คุณค่าไงถูกไงถูกไป
ต้องรอตามน้ำหลัก รอ